มาดูกันดีกว่านะครับสิบตัวละครที่ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังในภาควาโนะจะมีตัวละครที่คุณชื่นชอบหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเรามารวบรวมกันดีกว่าสิบตัวละครที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังนะครับในเรื่องวันพีชในภาควาโนะแห่งนี้ซึ่งจะเอานะครับนับจากปัจจุบันและกันในวันที่ทำคลิปนะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็อาจจะเป็นความคิดเห็นโดยส่วนตัวของผมแต่ว่าทุกคนลองจัดมาของตัวเองก่อนก็ได้นะครับว่าสิบอันดับหรือว่าห้าอันดับในใจของคุณเนี่ยที่คิดว่าทำผลงานน่าผิดหวังนะครับในเรื่องนะครับหรือสิบบุคคลห้าบุคคลก็ได้ไม่ต้องจัดเป็นอันดับนะครับก็ลองคอมเมนต์มาหรือนะครับรับชมคลิปนี้เสร็จนะครับแล้วก็มาขัดแย้งกันก็ได้ก็คือพิมพ์มานะครับโอเคไม่เสียเวลาอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งและไปดูกันดีกว่านะครับสิบบุคคลที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังในภาควาโนะจะมีตัวละครนะครับที่คุณเห็นด้วยมากน้อยมากแค่ไหนเริ่มต้นที่คนแรกสำหรับคิงอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ถือว่าปูบทบาทมาได้ค่อนข้างเทพเลยนะครับแล้วก็อยู่ในฐานะมือขวานะครับของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดแต่เชื่อว่าบทบาทของคิงในภาคนี้นะครับหลายคนนั้นก็น่าจะพอเห็นด้วยแหละครับว่ามันยังดูไม่เทพหรือว่านะครับบทบาทมันน้อยเกินไปนะครับกับเรื่องราวของเขาที่ปูมานะครับไม่ว่าจะเป็นคนของเผ่าพันธุ์ลูนาเรียเผ่าพันธุ์พระเจ้านะครับที่ถือได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่รัฐบาลโลกนั้นต้องการตัวสุดๆเลยหรือความสามารถพลังผลปีศาจของพี่แกนั้นนะครับคือจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างเพียบพร้อมเลยนะแต่ว่านะครับคิงนั้นนะครับก็ไม่ได้รับการโชว์บทบาทนะครับที่มันมากเพียงพอในฐานะมือขวาของจักรพรรดินะครับคือเอาจริงเนี่ยคิงเนี่ยหลายคนก็คาดหวังไว้เยอะไงเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจนะครับของแกเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจแล้วแต่ว่าก็ยังนำเสนอมาได้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับหรือเรื่องเผ่าพันธุ์ลูนาเรียซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าเผ่าพันธุ์นี้นะครับที่สามารถสร้างไฟได้มันต้องมีอะไรพิเศษสิแต่พอไปไปมาๆนะครับกลับนะครับไม่ค่อยได้มีบทบาทมากที่ควรนะครับด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องนั้นต้องเร่งรัดนะครับการต่อสู้กันระหว่างโซโลกับคิงจึงทำให้บทมันก็เลยไปเด่นที่โซโลมากกว่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องน่าเสียดายถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างผิดหวังเลยในภาควาโนะนี้มาต่อที่บุคคลที่สองสำหรับจินเบนะครับลูกเรือคนใหม่ล่าสัตว์ของกลุ่มหมวกฟางนะครับซึ่งแน่นอนจินเบทุกคนรู้แหละครับว่าเก่งนะครับความสามารถนะครับระดับเจ็ดเทพโจรสลัดซึ่งจินเบนั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีมากเลยนะในภาคของบิ๊กมัมนะครับคือเกาะโฮเค้กที่สามารถยับยั้งนะครับให้พวกลูฟี่นั้นสามารถหนีรอดพ้นและปลอดภัยได้และพี่แกนั้นก็ไม่เป็นอะไรแต่ประเด็นหลักๆเลยก็คือนะครับพอเข้าภาควาโนะปรากฏว่าจินเบนั้นบทเนี่ยค่อนข้างจะ drop ลงไปเลยนะครับจริงๆมันก็จะมีช็อตโชว์เท่นะแต่ว่ามีนิดนึงนะครับก็คือตอนที่สามารถชนะฮูฮูไปได้นะครับแบบง่ายดายแต่ก็นั่นแหละครับด้วยดีกรีของจินเบนะครับและด้วยภาคนี้เนี่ยเป็นภาคแรกเลยนะครับที่ในฐานะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางอย่างเต็มตัวก็เลยทำให้นะครับก็คือเกิดการคาดหวังแหละว่าควรจะมีบทบาทนะครับหรือว่าโชว์ให้พวกเราได้เห็นความสามารถของจินเบมากกว่านี้นะครับหากนับนะครับตั้งแต่วันทำคลิปตรงนี้ถือว่าก็ยังสอบไม่ผ่านนะในฐานะนะครับความคาดหวังนะครับของกลุ่มหมวกฟางในภาควาโนนี้หวังว่าจะมีการโชว์บทบาทมากกว่านี้นะครับอาจจะเป็นตัวเลือกเลยครับหรือว่าเป็นคนที่สำคัญก็ได้ที่ช่วยเหลือให้โรบินนั้นนะครับรอดพ้นนะครับจากอันตรายนะครับที่ ซี พี ศูนย์ นั้นกำลังจับตัวเธอไป เพราะในตอนนี้นะครับบทบาทของพี่จินเบนั้นนะครับก็คือเป็นนักดับเพลิงชั้นดีนะครับก็คือคอยดับเพลิงนี่แหละในตัวปราสาทนะครับของไคโดนะครับก็หวังว่าจะมีบทบาทที่ดีกว่านี้นะสำหรับจินเบมาต่อที่บุคคลที่สามสำหรับอูซบนะครับอีกหนึ่ง god ในเรื่องวันพีซนะครับซึ่งอูซบนั้นมีบทค่อนข้างจะเด่นเลยนะครับในภาคเดรสโรซาเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับเด่นถึงขนาดที่สามารถเป็น god ได้นะครับกับค่าหัวสองร้อยล้านเบรีแต่พอมาในภาควาโนนะครับบทของอุซบนั้น drop ลงไปเยอะเลยนะครับเมื่อเทียบกับลูกเรือคนอื่นของกลุ่มหมวกฟางนะครับเพราะว่าคนอื่นนั้นสามารถสร้างผลงานได้ดีเลยนะครับในการจัดการคนนู้นคนนี้นะครับแต่อุซบนั้นนะครับก็อาจจะด้วยความที่ว่าเป็นกิมมิคของพี่แกประมาณนี้แต่ก็หวังแหละครับว่าเดี๋ยวอาจจะมีอะไรนะครับที่พลิกล็อกนะครับหรือว่าสร้างเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับวันพีซเกี่ยวกับบทอุซบนะครับก็หวังว่าจะมีการอัปเกรดพลังนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยนะครับการต่อสู้ครั้งนี้นะครับสร้างผลงานดีๆค่าหัวของพี่แกนั้นอาจจะพุ่งอีกก็ได้ขอให้ไประดับ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านเบรีเลยนะครับก็น่าจะเทพน่าดูเลยล่ะสำหรับอุซบมาต่อที่บุคคลที่สี่สำหรับเดนจิโร่หนึ่งในเก้าปลอกดาบแดงนะครับที่เปิดตัวมาค่อนข้างจะเทพเลยนะในฐานะนะครับเก้าปลอกดาบแดงนี่ที่พัฒนาตนเองมาอยู่ระดับต้นๆนะครับของเหล่าเก้าปลอกดาบแดงแล้วและยังสามารถนะครับต่อสู้กับโซโลได้อย่างดีด้วยนะครับแต่พอเข้าภาควาโนะมาปรากฏว่าบทของเดนจิโร่นั้นก็หายวับไปเลยนะครับแทบไม่ได้มีบทบาทที่สำคัญอะไรสักเท่าไหร่ซึ่งอาจจะมีบทที่มันดีหน่อยนะครับตรงที่ว่าร่วมมือกับเก้าปลอกดาบแดงนะครับในการปะทะกับไคโดแต่ก็มันเป็นบทรวมไงมันไม่ใช่แบบว่าบทแยกเดี่ยวๆนะครับของเดนจิโร่นะครับเพราะว่าโอ้โหสามมีการปูว่าฝึกฝนมาอย่างยาวนานเพื่อจะแก้แค้นใช่ไหมแต่พอแบบว่ามีฉากต่อสู้ตัวต่อตัวแทบไม่มีเลยดูอย่างไรโซเนี่ยครับไรโซเนี่ยยังมีบทบาทที่เยอะกว่าเดนจิโร่อีกนะในภาคนี้นะครับก็เลยทำให้เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าเสียดายนะครับในเก้าปลอกดาบแดงที่อุตส่าห์ปูถึงความเทพเกี่ยวกับการเป็นซามูไรใช่ไหมใช้ดาบที่แข็งแกร่งนะครับน่าจะเขียนบทดีๆหน่อยนะครับให้กับพี่แกมาต่อที่คนต่อไปสำหรับแจ็คหนึ่งในสามภัยพิบัติของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดนะครับก็แจ็คนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เคยมีถึงทฤษฎีนะครับว่าแจ็คนั้นผู้ที่ฆ่าตาเหี่ยวแต่ปรากฏว่านะครับพอไปไปมาๆแล้วนะครับบทบาทของแจ็คนั้นก็ค่อนข้างน่าผิดหวังเพราะเป็นถึงระดับนะครับหนึ่งในสามภัยพิบัตินะครับถึงแม้ว่าจะพอเริ่มมีบทดีๆหน่อยเนาะตอนที่ปะทะกับเผ่ามิงนะครับแต่โดยส่วนตัวคิดว่ามันก็ยังดีไม่เพียงพอนะครับในฐานะหนึ่งในสามภัยพิบัติของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดเลยเพราะว่านะครับก่อนหน้านี้ก็ปูมาค่อนข้างดีใช่ไหมบุกไปนะครับจัดการนะครับอินุอาราชิกับเนโกะมามูชิแต่ภายหลังเนี่ยก็มีการแก้บทแล้วก็คือให้อินุอาราชิกับเนโกะมามูชินั้นก็คือจริงๆเนี่ยมีความสามารถที่มากกว่านี้ใช่ไหมหากเป็นร่างซูลองหลังจากนั้นนะครับแจ็คบทบาทก็ตกไปเลยนะครับไม่สามารถต่อสู้นะครับกับอินุอาราชินะครับในร่างซูลองได้เลยนะครับก็คือบทถือว่าแย่เลยนะทั้งที่มีการปูบทบาทมาอย่างดีนะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าเสียดายเพราะว่านะครับถึงแม้ว่าแจ็คนั้นหลายคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็มีแบบว่าความแข็งแกร่งของร่างกายมีความสามารถที่มันสามารถปูไปได้นะครับถึงความแข็งแกร่งของพี่แก จริงๆเนี่ยถ้าทำบทมาว่าให้เผ่ามิงนั้นรุมหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูแบบว่าเพิ่มความสามารถของแจ็คไปมากกว่านี้หมายถึงว่าเพิ่มดีกรีให้พวกเราได้เห็นเลยครับว่าแจ็คนั้นนะครับดูดีกว่านี้แต่บทโดยรวมนะครับถือว่าแจ็คนั้นก็ค่อนข้างน่าผิดหวังเลยสำหรับภาควาโนนี้มาต่อที่ตัวละครต่อไปนะครับสำหรับหกล่องนภานะครับอันนี้ขอรวมให้เลยนะครับสหกล่องนภาก็หกล่องนภานี้นะครับก็ถือว่าอีกหนึ่งความหวังเลยนะของแฟนคลับวันพีซนะครับเพราะว่าทุกคนก็รู้แหละว่าหกล่องนภานั้นนะครับก็คงจะได้เจอนะครับกับลูกเรือกลุ่มหมวกฟางแต่ปรากฏว่านะครับบทของหกล่องนภานั้นก็ค่อนข้างจืดจางเลยนะครับมันจะมีเยอะหน่อยตรงน้องอุนติใช่ไหมแต่คนอื่นนั้นนะครับคือเวลามีฉากต่อสู้เนี่ยก็เป็นการต่อสู้เพียงแค่หนึ่งตอนเท่านั้นก็ถือว่าน้อยนะกับความสามารถที่ถูกปูมานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการต่อสู้เพียงแค่หนึ่งตอนนะครับแล้วก็แพ้น็อกแล้วก็หายไปเลยไม่มีบทบาทเลยนะครับแต่จริงๆก็ยังพอเป็นจุดที่เข้าใจได้นะว่าภาควาโนนี้เนี่ยตัวละครมันเยอะมากๆเลยนะครับก็เลยทำให้การเกลี่ยบทของแต่ละตัวละครนั้นมันก็เลยอาจจะดูน้อยไปจึงทำให้ก็ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับเพราะหกล่องนภานั้นเนี่ยตัวละครแต่ละตัวมันก็ดูน่าสนใจใช่ไหมหากเขียนบทดีๆหน่อยนะครับปูในเรื่องหรือว่าปูมหลังอะไรมากกว่านี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนคลับวันพีซก็น่าจะอินตัวละครเหล่านี้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราแทบไม่ได้เห็นปูมหลังของตัวละครในหกล่องนภาสักเท่าไหร่นะครับคือถ้ามีมันก็มีแบบบางๆน้อยๆนะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งเรื่องน่าเสียดายที่ไม่ได้เห็นนะครับเรื่องราวของหกล่องนภาที่มันมากกว่านี้มาต่อที่คนต่อไปคนที่เจ็ดนะครับสำหรับอาชูราโดจินะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับก็พอจะคุ้นๆแหละครับตัวละครตัวนี้หนึ่งในหกล่องนภานะครับที่ถือว่ามีการปูบทมาแหละครับว่าในช่วงแรกๆของหกล่องนภานั้นอาชูราโดจิถือว่าแข็งแกร่งที่สุดเลยนะครับเพราะว่าสามารถต่อสู้นะครับกับโอเด้งได้ดีที่สุดแล้วและอาชูราโดจินั้นนะครับก็คือปูบทบาทมาค่อนข้างจะดีเลยนะว่าพี่แกนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวความหวังในฐานะนักดาบในหกล่องนภาเลยนะครับแต่ปรากฏว่าพอเข้าภาควาโนนะครับนอกจากฉากนะครับที่ร่วมมือกันต่อสู้กับไคโดนะครับหลังจากนั้นก็แทบไม่มีบทบาทอะไรเลยแถมโดนระเบิดนะครับของเจ้าคันจูโร่ไปอีกนะครับเสียสลายคนอื่นนะครับก็เลยไม่ได้เห็นฝีมือการต่อสู้ของชูราโดจิที่มันมากเพียงพอนะครับในการเข้าภาควาโนนะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าเสียดายเพราะพี่แกเห็นอ้วนแบบนี้นะครับแต่พลิ้วมากๆเลยในการต่อสู้มาต่อที่ตัวละครที่แปดนะครับสำหรับเบโปนะครับแน่นอนหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยเบโปเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าทำผลงานได้น่าผิดหวังนะเพราะว่าพวกผมนั้นไม่ได้คาดหวังกับตัวละครตัวนี้นะครับจริงๆอ่ะผมว่าเบโปเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกคาดหวังอันนี้อาจจะเป็นส่วนตัวก็ได้นะว่าภาคนี้จะได้โชว์บทเทพๆหรือว่าโชว์บทบาทที่มันเยอะกว่านี้หน่อยนะครับในฐานะมือขวานะครับของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดคือเอายังไงก็แล้วแต่จะเก่งไม่เก่งแต่ขอให้มีบทหน่อยนะครับแต่ว่าภาคนี้เบโปแทบไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับมีแต่ว่าคอยวิ่งไปวิ่งมาเท่านั้นซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับก็คืออย่างคิลเลอร์เนี่ยมือขวานะครับของทางด้านของคิดใช่ไหมบทบาทก็ดีนะแต่ว่าเบโปนั้นนะครับโหบทบาทน้อยมากๆนะครับจะบอกว่าไม่เก่งเนี่ยแต่ผมว่าต่อให้เก่งหรือไม่เก่งนะครับหรือว่ายังไงก็แล้วแต่จริงๆเนี่ยเป็นคนของเผ่ามิงใช่ไหมด้วยความที่ว่านะครับร่างซูลองของพี่แกนั้นอาจจะมีความสามารถที่มันมากกว่านี้ไง มันสามารถเขียนบทบาทได้ดีมากๆเลยนะครับว่าจะต่อสู้กับตัวละครไหนก็ได้ในกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดแต่ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับที่เรานั้นแทบไม่ได้เห็นความสามารถของเบโปะเลยในภาคนี้มาต่อที่ตัวละครที่เก้านะครับอันนี้รวมๆไว้เลยนะครับก็คือลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับก็คือลูกๆของบิ๊กมัมนี่แหละเรียกได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายเลยนะครับอุตส่าห์ยกพลขึ้นมาใช่ไหมจะขึ้นนะครับโอนิงะชิมะก็ขึ้นไม่ได้เสียทีนะครับร่วงแล้วร่วงอีกนะครับแล้วก็บทบาทก็หายไปเลยนะครับทั้งที่พวกนี้เนี่ยเก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆเลยนะครับแต่ถูกตัดบทไปดื้อๆเลยนะครับแล้วจะมาทำไมเลยเนี่ยไอ้พวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องน่าเสียดายนะครับสำหรับลูกๆของบิ๊กมัมนะครับจริงๆก็ไม่ได้วิจารณ์อะไรเยอะนะเพราะว่าไม่รู้จะวิจารณ์อะไรมันแทบไม่ได้มีบทบาทเข้ามาในภาคเลยแต่ว่ามีการจ่อเข้ามาก็ถือว่าน่าผิดหวังนะครับเพราะว่าในฐานะลูกเรือนะครับของกลุ่มสี่จักรพรรดิเนี่ยอย่างบิ๊กมัมถ้ามีบทบาทแล้วแล้วก็นะครับก็น่าจะทำให้เนื้อเรื่องมันดุเดือดมากกว่านี้สงครามมันน่าจะยิ่งใหญ่มากกว่านี้ขึ้นไปอีกมาต่อที่บุคคลที่สิบคนสุดท้ายนะครับอันนี้ผมว่าเดาไม่ยากนะว่าผมจะพูดถึงใครก็พูดถึงบิ๊กมัมนี่แหละโอเคบิ๊กมัมนั้นบทเยอะมากๆเลยในภาคนี้นะครับการต่อสู้มากมายเลยแต่ถ้าพูดถึงดีกรีที่เขาปูบิ๊กมัมมานะครับในเรื่องวันพีซเป็นสี่จักรพรรดิมันดูแข็งแกร่งเวอร์วังมากๆเลยเมื่อเทียบกับสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาใช่ไหมแต่ปรากฏว่านะครับผลงานก็ค่อนข้างน่าผิดหวังเลยนะต่อสู้พ่ายแพ้ไปนะครับก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับแต่ก็โอเคเข้าใจได้นะครับในการเกลี่ยบทนะครับแล้วก็ต้องการให้บิ๊กมัมนั้นสามารถหลุดพ้นจากตรงนี้ไปเพื่อให้บิ๊กมัมนั้นยังสามารถนะครับมีเนื้อเรื่องต่อไปได้ก็ต้องรอดูในอนาคตว่าจะมีการเขียนบิ๊กมัมยังไงนะครับในภาคต่อๆไปนะครับกับการแก้แค้นของเจ๊แกแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายและกันสำหรับแฟนคลับวันพีซนะครับที่หวังว่าจะเห็นบิ๊กมัมนะครับมีความสามารถหรือว่าบทบาทที่โชว์ให้เห็นเนี่ยเทพมากกว่านี้แต่ปรากฏว่านะครับเออก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่หลายคนนั้นอาจจะข้องใจแต่ผมเชื่อว่าไอ้ข้อเนี่ยของบิ๊กมัมนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเออก็ดีเกินคาดแล้วหรือผิดหวังก็ได้นะมันก็แล้วอยู่แล้วแต่นะครับความคาดหวังของแต่ละบุคคลก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิบตัวละครนะครับที่ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับในเรื่องวันพีซนะครับในภาควาโนะแห่งนี้แต่จริงๆอย่างที่ผมพูดไปเลยครับว่ามันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคลนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็จะมีความคาดหวังของแต่ละตัวละครที่แตกต่างกันออกไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยผมแล้วกันนะครับโดยส่วนตัวว่าผิดหวังตัวละครตัวไหนบ้างแต่จริงๆเนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่จบนะเนื้อเรื่องยังมีอีกนะครับก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าอาจจะมีบทบาทของบางคนนั้นเพิ่มเติมขึ้นมาจนน่าสนใจนะครับแล้วก็ดีเกินคาดก็ได้นะครับอันนี้ก็คือทำคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับในภาควาโนะแห่งนี้แล้วอาจจะทำอีกนะครับตอนช่วงที่ภาควาโนะจบไปแล้วและเหมือนเดิมหากใครนะครับอยากจะรับชมอะไรคอมเมนต์มาและใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ